สวัสดีค่ะ ปูนาจากช่อง Poona ยู เอส เอ Channel ค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ มาเจอกัน อี พี สอง นะคะ ที่ปูนาลงคลิปไป อี พี แรกเกี่ยวกับหนุ่มอเมริกันหลงรักสาวไทยนะคะ เห็นแป๊บเดียวหลงรักทันทีเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ปูนาจะพาเพื่อนๆมาพูดต่อ อี พี สอง กันนะคะ ต้องฟังให้จบนะคะ ถ้าฟังไม่จบนี้คุณจะพลาดนะคะ เรื่องราวดีๆนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เพื่อนๆจะไปติดตามพร้อมๆกันนะคะ กับปูนานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เพื่อนที่เข้ามาใหม่นะคะ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ก็ลืมอย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona ยู เอส เอ Channel นะคะสำหรับเพื่อนเก่านะคะ ที่กดติดตามให้ปูนาแล้วปูนาขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะ ขอบคุณจริงๆจากใจจริงนะคะ โอเคนะคะ มาเข้าประเด็นกันนะคะ ว่า หลังจากที่ เขาเดินทางนะคะ มาอเมริกาแล้วอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ติดตามกับปูนากันค่ะ มามาฟังกันต่อนะคะ มาต่อกันนะคะ หลังจากที่ อี พี แรกที่ ตอนที่ผู้ชายนะเขาก็บอกน้องคนไทยนะคะ ว่าเขารักน้องคนไทยมากนะคะ แล้วก็ชอบรู้สึกถูกชะตา แล้วก็รู้สึกว่ามีความ อบอุ่น มันมีอะไรที่ทำให้เขา อยู่กับน้องคนไทยคนนั้นแล้วเขามีความสุขเขาบอกเงี้ย แต่น้องเขาก็บอกว่าเขาไม่อยากไปเป็นมือที่สาม เพราะว่าเขาเคยเจอ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเอง เขาไม่อยากจะไปแย่งของสามีคนอื่น น้องเขาก็บอกว่าเออ มันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้องเขาไม่อยากจะทำ เพราะว่ามันเจ็บปวด น้องเขาพูดอย่างนี้นั่นแหละ หลังจากนั้นผู้ชายเขาก็ เดินทางกลับไปอเมริกานะคะ หลังจากที่เขาเดินทางกลับไปอเมริกาแล้วนะคะ เขาก็ มาขอ มาขอหย่าเมียนะคะพี่ พี่ที่ที่ที่อเมริกา คือผู้ชายคนนี้นะนะคะ เขามีลูก กับเมียเก่านี้นะคะ สามคนนะคะ เป็น เป็นผู้ชายสองคนและผู้หญิงหนึ่งคน และลูกช่วงนั้นก็จะประมาณ อ่า สิบกว่าขวบนะคะ ก็เด็กมันก็ยังไม่ถึงสิบแปดปีนะคะ ก็ เขาก็มาขอหย่า เขาเดินทางมาถึงอเมริกา เขาก็มาตกลงกับภรรยา เขาบอกว่าเขาจะขอเลิก ขอเลิกนะ แล้วก็ เขาก็ทำสำเร็จ เขาก็หลังจากที่เขาเลิกกับภรรยาเสร็จเรียบร้อย ภรรยาเขาก็ยอมนะคะ ก็คุยเขาคงจะคุยกันแหละ เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องระหองระแหงกันมานานแล้วนะ สามีภรรยา พออยู่ดีๆทำไมเขากลับมาเขามาขอเลิก แล้วผู้หญิงก็ยอมเลิกให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ หลังจากที่เขาขอเลิกกับภรรยาเขาเลิกกับภรรยาเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือคนอเมริกันเนี่ยถ้าเวลาสามีภรรยาเลิกกันเนี่ย ค่าเลี้ยงลูก child support เนี่ยเขาต้องจ่ายจนถึงอายุ สิบแปด ปี เงินเดือนทุกบาททุกสตางค์ครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาต้องจ่ายให้ภรรยานะคะ แล้วก็ต้องจ่ายให้ลูก จนกว่าลูกสามคนเนี่ยจะอายุครบ สิบแปด ปี แล้วก็เงินเดือนที่เขาได้เขาก็ต้องแบ่งให้ภรรยาครึ่งหนึ่ง ฉะนั้น กฎหมายของอเมริกา ผู้ชายต้องรับผิดชอบนะคะ ไม่เหมือนกฎหมายไทย คือเวลาคนไทยเลิกกับกับภรรยาเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยได้เงิน child support ใช่ไหม คือผู้หญิงเนี่ยก็เลี้ยงลูกเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่อเมริกาไม่ได้นะคะ กฎหมายเขาคุ้มครองนะคะ คุณต้องส่งเสียลูกจนลูกอายุ สิบแปด ปี แล้วก็ต้องส่งเสียภรรยานะคะ จนกว่าภรรยาจะแต่งงานใหม่นะคะ ถ้าภรรยาไม่แต่งงานใหม่เนี่ย คุณก็ต้องจ่ายเงินให้เขาไปจนตลอดนะคะ ฉะนั้น ผู้ชายเขาก็ตัดสินใจเลิกกับภรรยา แล้วก็เขาก็ได้ ย้ายไปทำงานที่ประเทศ เกาหลี เขาไปทำงานอยู่ที่ ค่ายทหารอยู่ที่เกาหลีประเทศเกาหลีนะเขาไปประจำการอยู่ประมาณสามปี น่าจะเป็นผู้ไอ ทูซานหรืออะไรเนี่ย น่าจะเป็น เมืองทูซานอะไรเนี่ยจำไม่ได้ เป็นค่ายทหารของคนอเมริกันค่ายทหารใหญ่เลยนะคะ ที่นั่นเขาก็ไปประจำอยู่ที่เกาหลี หลังจากที่เขาไปประจำอยู่ที่เกาหลีเขาก็เลยหลังจากที่เขาเลิกกับภรรยานะเขาก็ได้ย้ายไปทำงานอยู่ที่เกาหลีเขาก็เลยเดินทางไปที่เมืองไทยไปพบน้องไปน้อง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 คนนี้เนี่ยของคนไทยเขาก็เดินทางไป ไป ที่เมืองไทย แล้วก็ น้องเขาก็ไปหาน้องไปพักอยู่ที่โรงแรมนั้นเขาน้องเขาบอกเขาน้องเขาก็ตกใจ เขาก็ไปบอกน้องว่าฉันฉันมาตามสัญญานะ ฉันบอกกับเธอแล้วว่าฉันจะไป เคลียร์เรื่องตัวเองให้ฉันเป็นคนที่ ไม่มีพันธะ เขาบอกว่าฉันเดินทางไปอเมริกาฉันไปทำเรื่องหย่ากับภรรยาฉันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็บอกรายละเอียดตามที่ปูนาบอกว่าเออเขามีลูกอยู่สามคนแต่ว่าเขาต้องรับผิดชอบเป็นส่งเลี้ยงส่งเลี้ยงไอ้เขาเรียกส่งเสียลูกจนถึงอายุสิบแปดแล้วก็เขาต้องต้องส่งเสียภรรยาเก่าด้วยอะไรเขาก็เลยถามน้องน้องคนไทยว่าถ้าคุณไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ กับเรื่องนี้ อ่า ฉันก็พร้อมที่จะขอเธอแต่งงานเขาก็บอกเงี้ยน้องเขาบอกโอ้น้องตกใจมาก เขาบอก อ่าฉัน ฉันไม่อยากจะทำ ตัวแบบว่าให้คนอื่นมองว่าฉันไปแย่งผู้คนอื่นมาเขาบอกไม่ใช่เธอไม่ได้แย่งอันนี้มันเป็นการตัดสินใจของฉันเองเขาบอกเงี้ย เขาบอกว่าเขามีปัญหากับภรรยามานานแล้วแต่ว่า ปัญหาทางออกไม่ได้และเขาก็ไม่รู้จะไปไปหาทางออกที่ไหนเลือกแล้วเขาจะไปอ่า อ่าอยู่จุดไหนที่จะทำให้ตัวเองแล้วมันมีมันมีจุดยืนเขาบอก ฉันโชคดีที่ฉันเดินทางมาเมืองไทยแล้วมาเจอคุณอะไรอย่างนี้เขาก็บอกน้องคนนั้นนะ แล้วก็ฉันก็เลยคิดว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนที่สามารถที่จะ ใช้ชีวิตร่วมฉันได้ไปตลอด เพราะว่าฉันดูแล้วเธอเป็นผู้หญิงดีเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงที่รับผิดชอบเป็นผู้หญิงที่ฉลาดอะไรเงี้ยฉันคิดว่าฉันคิดถูกที่ฉันเลิกกับภรรยาเก่าแล้วก็ที่จะมาตกลงแต่งงานกับคุณเขาบอกน้องเขาก็บอก หวังว่าคุณ และครอบครัวคุณไม่มองว่าฉันไปแย่งเขามาไม่ใช่เขาบอกคุณไม่ได้ไปแย่งเลยมันอยู่ที่ตัวฉันฉันเป็นคนตัดสินใจเองนั่นแหละน้องเขาเลยโอเคตกลงก็แต่งงานหลังจากนั้นก็แต่งงานเขาก็พาน้องนะคะแล้วก็ทำเรื่องเอาลูกสาว เดินทางไปอยู่ที่ประ ประเทศเกาหลีไปอยู่สามปี หลังจากไปอยู่เกาหลีแล้วนะคะเขาก็หมดสัญญา เขาก็เลยย้ายกลับมาอเมริกา เขาก็เลยย้ายมาอยู่ที่ค่ายทหารที่ปูนาทำงานนี่คือสาเหตุที่ปูนาได้เจอกับน้องเขานะคะเขาย้ายมาอยู่ที่ค่ายทหารที่เมืองที่เมืองปูนาอยู่นั่นแหละวันนั้นนะน้องเขาไปช้อปปิ้งเขาก็เลยเจอปูนาที่ที่ทำงานก็เลย คุยกันก็เลย แลกเบอร์โทรกันก็เขาน้องเขาก็บอกว่าเขาย้ายเพิ่งย้ายมาจากประเทศ เกาหลีเขาสามีเขาได้งานอยู่ที่ค่ายทหารนี้เขาจะมาอยู่ประมาณสามปีเขาบอกงี้เขาก็มาอยู่ในค่ายในบ้านพักในค่ายทหารน้องเขาก็ ก็ไปมาหาสู่ก็สนิทสนมกันแล้วก็ช่วงปูนาเลิกงานปูนาก็จะแวะไปทานข้าวบ้านน้องเพราะน้องเขาก็ สามีเขาชอบหาปูหาปลาเพราะบ้านเขาติดกับทะเลไงในค่ายทหารมันจะไปติดกับทะเลแล้วน้องเขาก็ ตกเบ็ดตกปลาเขาก็ได้ปูได้ปลาเขาก็หามาเอามาฝากปูนาเก็บหงเก็บเห็ดในในค่ายทหารนะโอ้โหเห็ดเยอะมากเพราะว่าไม่ค่อยมีคนเก็บส่วนมากฝรั่งอยู่เขาไม่กินกับคนไทยน้องเขาไปเก็บหงเก็บเห็ดแล้วเราก็ไปจับปูจับอะไรก็สนุกสนานก็สนิทสนมกันแบบว่าแบบรักกันนะเป็นสนิทสนมกันแล้วก็มีอะไรเราก็แบ่งกันกินน้องเขาก็มาเล่าเรื่องให้ฟังเนี่ยว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงเขาถึงได้มาเจอกับสามีเหตุการณ์ยังไงเขาถึงได้มาอยู่อเมริกานี่แหละเขาก็มาอยู่ที่ ที่ค่ายทหารที่ปูนาทำงานอยู่ประมาณสามปีและหลังจากนั้น เขาก็ เดินทางได้งานอีกพี่ไปที่ที่ที่อ่า Korea เขาก็ได้งานอีกที่ประเทศ Korea เขาก็กลับไปอีกค่ะ กลับไปที่ประเทศเกาหลีอีก แล้วก็หลังจาก เขากลับไปที่ทำงานที่ประเทศเกาหลีอีกสามปีเนี่ย เขาก็เดินทางกลับมาอยู่ อเมริกาหลังจากที่เขาไปอยู่ประเทศ เกาหลีนั่นประมาณสามปีนี่แหละเขาก็เลย เดินทางกลับมาที่ บ้านบ้านเกิดเขาอยู่ที่รัฐเท็กซัส นั่นแหละเขาก็ เขาย้ายเขาย้ายกลับมานี่คือเขาปลดเกษียณเขาเขาบอกเขาไม่ไม่ทำงานราชการต่อแล้วเขาปลดเกษียณเขาจะหางานพวก civilian ทำนั่นแหละหลังจากที่ย้ายมาอยู่ที่เท็กซัส ก็ เจอปัญหา เพราะน้องเขาไม่เคยเจอภรรยาเก่าเลยแล้วก็ไม่ค่อยเจอลูกส่วนมากก็จะขอลูกนี่จะขอเงินขอเงินพ่ออย่างเดียวขอขอขอและแม่นี่จะ สอนให้ลูกเกลียดพ่อและเวลาพ่อ จะคุยด้วยก็ไม่คุยแต่ว่าเรื่องเงินนี่จะขอตลอดขอขอขอแต่ว่าไม่เคยให้ความเคารพพ่อไม่ให้คือแม่นี่จะสอนว่าพ่อเป็นคนไม่ดีอย่างง้นอย่างนี้แล้วก็จะสั่งสอนลูกว่าอย่าไปอย่าไปรักเมียใหม่ลูกอย่าไปรักลูกของเมียใหม่คือเขารักเขารักลูกเมียคือน้องคนนี้มากเขารักแบบโอ้ยเหมือนลูกสาวเขาเลยเขาแบบโอ้ยเขาดูแล take care แล้วห่วงห่วงแบบหืมเหมือนลูกตัวเองเลยน่ารักมากแล้วเวลาไปไหนมาเนี่ยเขาจะอุ้มแล้วน้องเขาตอนนั้นเพิ่งอายุห้าสี่ห้าขวบไงแล้วเขามาเรียนมาเรียนอยู่ที่เมืองที่ปูนาอยู่เขาน่ารักน้องน้องน่ารักนะแต่ปูนาจะไม่เอ่ยชื่อว่าน้องชื่ออะไรนะคะ ตอนนั้นก็เพิ่งจะประมาณสี่ขวบห้าขวบเนี่ยแล้วสามีสามีใหม่คนไทยคนอเมริกันนี่ก็รักลูกน้องลูกน้องคนนั้นลูกน้องคนไทยอะรักมากรักเหมือนลูกตัวเองรักกว่าลูกตัวเองอีกเพราะว่าลูกตัวเองนะไม่ให้ความเคารพพ่อนะคะนั่นแหละหลังจากที่เขาไปอยู่ ประเทศเกาหลีอีกสามปีนะเขาก็เลยปลดเกษียณเขาก็เลยน้องเขาก็ได้สัญชาติน้องเขาแบบว่าได้สัญชาติอเมริกันอยู่ที่ประเทศเกาหลีเนี่ยเขาก็สอบอยู่ที่โน่นได้เลยน่าจะเป็นไอ้ ปูนาก็จำไม่ได้ไอ้ทู อะไรเมืองอะไร ทูซานหรือไอ้อะไรเนี่ยจำอะไรปูนาก็ไม่ไม่จำไม่ได้นะเมืองประเทศเกาหลีมันจะมีค่ายทหารใหญ่อยู่นะคะตรงนั้นน่ะ ปูซานหรืออะไรนี่เนี่ย ถ้าใครเป็นภรรยาอเมริกันไอ้ทหารอเมริกันจะรู้ว่าเมืองนี้มันอยู่ที่ที่ประเทศเกาหลีเนี่ยมันเป็นเมืองค่ายทหารใหญ่มากสามีปูนาก็เคยไปอยู่มาแล้วตอนสมัยแกเป็นทหาร แล้วก็หลังจากนั้นนะแกก็ปลดเกษียณแกก็ย้ายตัวเองมาอยู่รัฐมาอยู่บ้านบ้านเกิดคือ บ้านพ่อบ้านแม่อยู่ที่เท็กซัสก็พอน้องเขาย้ายไปอยู่ด้วยเอาละเรื่องเกิดขึ้นแล้วเรื่องมันเกิดแล้วเพราะว่าเข้าคือเมียเนี่ยเมียเก่าเขานี่จะเข้ามา มายุ่งมาเข้ามาในชีวิตคือแบบชอบมาจัดกงจัดการมาแบบว่า ทำโน่นทำนี่อะไรอย่างนี้แล้วเขาก็จะกันแนะกันแหนน้องคนไทยแล้วก็เวลาจัดงนจัดงานอะไรเงี้ยเขาก็จะเอาเพื่อนเข้ามาแล้วก็เพื่อนก็จะพูดแบบว่าแดกดันอะไรเงี้ยคนอเมริกันก็เหมือนกันนะคะแดกดันเก่งเหมือนกันนะคะ น้องเขาก็เขาก็บอกว่าเขาเขารับไม่ได้เขาบอกเงี้ยเขารับไม่ได้ แล้วก็น้องเขาก็ทนเนาะเพราะว่าทนในการที่แบบว่า พูดจาแดกดันพูดจาแบบว่าเธอน่ะมาแย่งสามีฉันคืออะไรอย่างนี้น้องเขาแบบ มัน น้องเขาก็ไม่มีความสุขเวลาเขากลับมาอยู่ใน อเมริกาน้องเขาก็ไม่มีความสุขแล้วเหตุการณ์วันหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือวันนั้นเป็นวันคริสต์มาส อ่า ก็จัดงานคริสต์มาสที่บ้านแล้วก็เอาลูกของตัวเองเนี่ยคือแฟนของของน้องคนไทยเนี่ย เชิญเมียเก่าแล้วก็เอาลูกมามามาจัดงานคริสต์มาสที่บ้านก็เลยให้มานอนที่บ้านแล้วก็ก็เลยให้ลูกสาวกับลูกสาวนอนด้วยกัน แล้วก็ลูกชายก็ไปนอนอีกห้องหนึ่ง เรื่องมันก็มีอยู่ว่าตอนที่ ลูกสาวมานอนในห้องด้วยกันเนี่ย ลูกสาวที่เขาได้กับเมียฝรั่งนะก็ว่าให้น้องน้อง ที่เป็นลูกสาวน้องคนไทยว่า แม่เธอน่ะเป็นผู้หญิงไม่ดีมาแย่งเอาพ่อฉันไป เธอก็เป็นลูกเธอก็มาแย่งเอาพ่อฉันพ่อฉันนั้นรัก เธอมากกว่าฉันเธอแย่งทุกอย่างไปจากชีวิตครอบครัวฉันแม่เธอนั้นเป็นตัวการเลย แล้วก็ตัวเธอด้วยพวกเธอน่ะแย่งความรักแย่งทุกสิ่งทุกอย่างไปจากชีวิตฉัน พวกฉันทำให้แม่ฉันต้องอ่าเลิกกับพ่อฉันทำให้พวกฉันไม่มีพ่อเธอน่ะแย่งเอาพ่อฉันไปแม่เธอก็แย่งเอาพ่อฉันไปอะไรก็นางก็ว่าให้น้อง ลูกสาวของน้องคนไทยเนี่ยน้องเขาก็ร้องไห้วิ่งออกมาเขาเล่าให้น้องปูฟังปูนาฟังนะคะ น้องคนไทยเขาเล่าให้ปูนาฟังเขาก็วิ่งออกมาแล้วก็พ่อก็เลยถามน้องต้นข้าวไม่ใช่แม่ก็เลยถามว่าเป็นอะไรลูกเป็นอะไรลูกเป็นอะไรลูก พ่อก็วิ่งมามามา มากอดลูกว่าเป็นอะไรลูกลูกสาวก็เลยเล่าให้ฟังว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะโดนโดน ลูก พ่อนะลูกสาวพ่อนะว่าให้อย่างโน้นว่าเราไปแย่งพ่อเขามาแม่ไปแย่งเขามาอะไรเงี้ยโอ้โหน้องเขาก็แบบเสียใจมากเขาเสียใจมากเขาก็เลยคุยกับแฟนฉันไม่อยู่แล้วนะ ฉันตัดสินใจฉันจะย้ายไปอยู่ที่ฟลอริดา ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้น้องเขาก็บอกงี้แฟนเขาก็เลยบอก เขาก็เลยตามใจก็เลยย้ายกันมาเขาก็โทรศัพท์มาคุยกับปูนาว่าพี่มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะน้องอยู่ไม่ได้นะหนูน้องจะเดินทางไปอยู่ที่ที่ที่ค่ายทหารในในบ้านพักค่ายทหารอะไรเงี้ยนั่นแหละน้องเขาก็ สามีเขาก็รักเนาะเขาก็ตามใจเขาเลยตัดสินใจเขาตัดทุกสิ่งทุกอย่างเลยตัดแม้แต่เมียแต่ลูก แล้วก็เขาก็พาน้องเขาเดินทางมาอยู่ที่นี่มาอยู่ที่ค่ายทหารนี้อีกสามปี และหลังจากนั้นเขามาอยู่ค่ายทหารเนี่ยแฟนเขาก็ได้งานอีกเขาก็ได้งานได้งานที่ประเทศเกาหลีอีก เป็นงานซิวิเลียนน้องเขาก็มาอยู่ที่นี่เขาบอกว่า โดนลูก ที่ได้กับเมียเก่านะโทรศัพท์มาด่ามาว่าอะไรสารพัดแล้วก็มาด่าพ่อสารพัดไม่ให้ความเคารพพ่อคือน้องเขาบอกมันรับไม่ได้เลยแล้วทีนี้คือ น้องเขาก็บอกว่า มัน เราก็เข้าใจความรู้สึกเพราะว่าหนูก็เคยเจอมาแบบนี้แต่ว่าหนูไม่ได้หนูไม่ได้เป็นคนผิดเนี่ยเขาบอกงี้ คือแฟนเขาบอกสาเหตุที่เขายอมเลิกกับเมียเก่าเพราะเมียเก่าเนี่ยไม่เคยดูแลเอาใจใส่เขาบอก เขาก็บอกน้องคนไทยว่าเธอไม่ใช่คนผิดแต่เมียฉันอ่ะเขาไม่เคยดูแลฉันเขาไม่เคย take care ฉันฉันต้องหาข้าวกินเองฉันต้องซักผ้าเองเขาได้แต่แต่งตัว มีเงินก็อยากไปช้อปปงช้อปปิ้งมีเที่ยวเขาไม่เคยดูแลไม่เคยใจเอาใจใส่ฉันเหมือนเธอฉันไปเห็นเธอครั้งแรกที่เมืองไทยเธอ take care ฉันเป็นอย่างดีฉันต้องการผู้หญิงที่มาดูแลฉันเขาบอกโอ้โหเขารักน้องคนนี้มากดูแลดี ดีแล้วตั้งแต่เขาแต่งงานกับน้องเขาไม่ให้น้องเขาทำงานเลยเขาให้อยู่บ้านและน้องเขาโอ้เป็นคนดีแบบดูแลเอาใจใส่แล้วเขาก็ยศยศอ่าพันเอกพันพันเอกหลังช่วงหลังเขาก็เลื่อนยศเป็นพันเอกอะไรเงี้ย นั่นแหละหลังจากนั้นน้องเขาก็เลยย้ายไปที่อยู่เกาหลีอีกประเทศเกาหลีก็ได้มีงาน มีงานรองรับอยู่ที่นั่นหลังจากที่เขาปลดเกษียณแล้วนะเขาก็เลยหางานได้ที่ประเทศเกาหลีเขาเดินทางกลับไปที่เกาหลีหลังจากที่น้องก็เดินทางไปเกิดพายุโอ้โห น้องเขาโชคดีมากเมื่อปีหนึ่งแปดเกิดพายุ ไต้ฝุ่นไซโคลนนะถล่มเมืองที่ปูนาอยู่ค่ายทหารที่ปูนาบ้านพักในค่ายทหารพังยับเยินหมด น้องเขาโชคดีมากเขาไปไม่ถึงไม่ถึงกี่เดือนเองก็โดนพายุถล่มเป็นอะไรที่โชคถ้าเขาอยู่ตรงนั้นน้องเขาคงจะแย่เพราะว่าบ้านพังปักโอ้โหเสียหายหมดเลยไม่มีอะไรเหลือคนที่อยู่ข้างในเนี่ยข้าวของนี่ ไม่ได้เลยเสียหายหมดเลยน้องเขาโชคดีมากนั่นแหละน้องเขาก็ไปอยู่ที่ประเทศ เกาหลีนะคะแล้วก็ เขาก็ไปอยู่โอ้ยตอนนี้อยู่มาหกปีแล้วค่ะตอนนี้เขายังอยู่ที่เกาหลีนะคะเขายังอยู่ที่ประเทศเกาหลีสามีเขาก็หลังจากที่ปลดเกษียณแล้วพอไปอยู่ที่เกาหลีไปทำงานให้พวกทหารไงเขาก็กลับมาทำงานอีกเหมือนเดิมเขามารับตำแหน่งอีกเหมือนเดิมแล้วก็งานเดิมเขาก็เลยทำงานต่อจนถึงหกปีแล้วตอนนี้เขาก็ยังอยู่ประเทศเกาหลีและตอนนี้ลูกสาวก็โตเป็นสาวเลยนะคะน้องเขาอายุประมาณโอ้สิบหกสิบเจ็ดแล้วนะคะเป็นสาวแล้วนะคะแล้วก็ชีวิตน้องเขาก็มีความสุขนะแล้วเขาดูแลสามีเขาดูแลดีมากแล้วเขาก็น้องเขาเป็นคนที่ตั้งแต่ทำได้สามีคนนี้ไม่เคยทำงานเลยดูแลสามีอย่างเดียวแล้วก็เลี้ยงลูกนะแล้วสามีก็รักและตอนนี้นะคะลูกเขาฝั่งเมียนะคะฝั่งเมียเก่าเด็กเขาก็เติบโตกันหมดแล้วเขาก็ไม่ต้องส่ง child support แล้วเขาไม่ต้องส่งเงิน support ลูกลูกแล้วเพราะว่าลูกเขาเติบโตแล้วนะคะอายุเกินสิบแปดแล้ว แล้วก็ภรรยานะไม่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาแต่งงานใหม่หรือเปล่าปูนาก็ไม่ได้สอบถามเกี่ยวกับภรรยาเก่ากันนะแต่ว่าชีวิตน้องเขามีความสุขมากเพราะได้สามีได้สามีดีมากสามีไม่เจ้าชู้นะคะเป็นคน คือเขาเขาเขามีตำแหน่งที่ใหญ่พอสมควรนะนายพลนะระดับนายพลนะนะแล้วก็น้องเขาก็โชคดีมากที่มาเจอผู้ชายดีๆแล้วก็ น้องเขาก็เป็นคนดีด้วยนะคะมันก็เลยเป็นอะไรที่อ่า มันเป็น คือเขาเรียกอะไรจะเป็นเนื้อคู่กันนะเนาะคนเรามันเป็นเนื้อคู่น้องเขาก็บอกว่า ทุกครั้งน้องก็คิดเหมือนกันว่า กลัวคนอื่นเขามาว่าเราไปแย่งสามีเขาปูนาก็จะพูดให้เขาฟังเสมอว่าเราไม่ได้ไปแย่ง อันนั้นมันเป็นหาปัญหาส่วนครอบครัวเขาเขาก็ไปแก้มาแล้วเขาก็เลิกกับเมียแล้วเขาถึงมายอมแต่งงานกับเราเราไม่ได้ไปแย่งปูนาก็จะปลอบใจน้องอยู่อย่างนี้ก็บอกมัน เขาเข้าใจความรู้สึกนะแต่ว่าเธอไม่ได้ไปแย่งปูนาก็จะเล่าให้เขาฟังเธอไม่ได้ไปแย่งนี่เขาเลิกกันแล้วเขาถึงมาขอแต่งงานเธออะไรอย่างเงี้ยปูนาก็พยายามปลอบใจตอนนี้น้องก็เริ่มแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยไอ มองว่าตัวเองผิดอะไรอย่างงี้น้องเขาบอกว่าไม่ไม่ไม่เขาเรียกอะไรอะหมายถึงว่า อ่า พยายามสามีเขาก็พยายามพูดนะว่าเธอไม่ใช่คนผิดอะไรอย่างงี้ คือมันก็ยังมีตาบาปน้องไม่ไม่ตาบาปหรอกเราไม่ได้ไปทำอะไรผิดเขาบอกเขาบอกว่าเขา อยู่ด้วยกันไม่ได้เขาไปเลิกกันแล้วอะไรปุณาก็พยายามปลอบใจนะคะก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ น้องเขาไม่ได้ไปแย่งนะคะแต่มันมันเป็นอะไรที่บังเอิญนะคะแล้วอาจจะเป็นเนื้อคู่ของเขานะคะก็นี่ค่ะเอามาเล่าสู่เพื่อนเพื่อนฟังและตอนนี้น้องเขาก็ happy ending แล้วก็ข้ออ่า ตอนแรกเขาบอกว่าจะย้ายไปอยู่เมืองไทย แล้วสามีเขา ย้ายไปอยู่เมืองไทยได้ประมาณกี่เดือนตอนนั้นประมาณ ห้าหก เดือนนี่แหละ แล้วก็ไปเป็นครูสอนภาษาอังกฤษอยู่ แต่มันอยู่ไม่ได้ แล้วลูกลูกก็เดินทางอยู่อย่างนี้ไปประเทศเกาหลีมามาไทยแล้วก็มาอเมริกันน้องเขาก็เลยแบบว่า มันไม่รู้จะเรียนอะไรดีภาษาไทยหรือว่าเกาหลีดีอะไรอย่างนี้ ในที่สุดสามีเขาก็เลยตัดสินใจมาซื้อบ้านไว้ที่เท็กซัสนะคะ เพราะว่าตอนนี้ลูกเต้าเขาก็เติบโตแล้วทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมด แล้วก็เมียเขาก็ไม่ได้มายุ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็น้องเขาก็เลยบอกว่าเขาจะเขาซื้อบ้านไว้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ที่ที่ดินนะตอนนี้เขาเขาให้คนเช่าอยู่อะไรอย่างเงี้ย ออกไม่ใช่ให้คนเช่าให้ลูกของสามีอยู่อยู่แทนให้ดูแลไปก่อนเขาบอกก็หลังจากที่เขาปลดเกษียณเนี่ยอาจจะภายในปีนี้น้องเขาจะย้ายกลับมาอเมริกานะคะ ถ้ายังไงถ้าอัปเดตยังไงเดี๋ยวปูนาจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ แต่ว่าชีวิตน้องเขามีความสุขมากนะลูกสาวก็โตเป็นสาวหน้าตาสวยมากนะคะ น้องน้องน้องหน้าตาดีหน้าตาดีนะคะ ก็เอามาเล่าสู่ให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับโรงแรมที่โคราชนะคะ มันจะมีอยู่โรงแรมหนึ่งที่ทหารอเมริกันชอบไปพักนะคะ คนไทยได้ถ้าสามีอเมริกันเป็นทหารอยู่โรงแรมนี้เยอะมากนะคะ แต่ปูนาจะไม่บอกโรงแรมอะไรนะ มันอยู่ในเมืองโคราชเนี่ยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ฝากแชร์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 เป็นกำลังใจให้ปูนาด้วยนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ ดูแล คนรอบข้างนะคะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็ ให้ทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ นะคะ แล้วก็ ฝากแชร์แชร์แชร์เยอะๆนะเพื่อเพื่อปูนาจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมานำเสนอให้เพื่อนๆรับชมรับฟังนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ปูนาไม่มีดราม่านะคะ แต่ส่วนมากจะเรื่องคนอื่นดราม่านะคะ เจอกันคลิปหน้าโอเคค่ะ สวัสดี